มาครับมาดูเกมสนุกสนุกอีกหนึ่งเกมครับ เกมนี้ เป็นการพบกันระหว่างสามเรียงกับสามเรียงนะครับอ่ะเหมือนลอกกันมาเลยครับ เป๊ะเลย เขาบุกมาทางขวานี่ครับเขามุดมานะครับ ปิดไว้ครับไม่ให้เข้ามุมนะครับนี่เราไม่ชอบมุมเราจองนะฮะเราขึ้นมาด้านซ้ายนี่ครับนะขึ้นไปเหมือนกันนะครับ มาดูจังหวะนี้ครับว่าเขาจะเดินตัวไหนนะครับเขาขึ้นเป็นภูเก็ตนะครับ ยกมาอย่างนี้นะครับ เป็นเพื่อนๆจะเดินตัวไหนดีครับ เออผมก็ยกตัวนี้เลยครับ หัวมังกรเลยนะครับ เขาเดินลงมานั่นนะครับ แทรกลงมาแล้วก็เวียงต่อเลยนะครับ ในจังหวะนี้นะครับ ชิงจังหวะเวียงต่อดูเหมือน จะได้เปรียบเลยนะครับ นี่มุมนี้นะครับ เขาลงมาเราก็ต่ออีกคำลบหนึ่งครับ นี่ต่อจังหวะนี้ออกนะครับ ให้เขาโดดเดี่ยวนะครับ นี่หมากเขาสูงเลยนะครับ ดูดีเลยทีเดียวครับ เขาเดินลำบากเลยครับ เดินขยับตัวไหนก็เสียเปรียบไปหมดเลยครับ ดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหน ถ้าเป็นเพื่อนๆแล้วจะเดินตัวไหนครับ ฝั่งนั้นถ้าเป็นตัวหงาย เขาเส้นให้กินก่อนแล้วครับ เขาค่อยเดินมาตัวนี้นะครับ เราก็มุ่งหน้าสู่ฮอตเลยครับ นี่มีช่องให้เข้าฮอต เขาจะลงมาเข้าฮอตเราก็กักไว้ครับ ให้เขาลำบากหน่อยนึง จังหวะนี้เปิดให้อย่างนี้ ใครจะไม่มุด มุดครับ เออ ผมมุดเข้าไป และต่อไปเป็นจังหวะสำคัญของเกมเลยนะครับ เป็นเพื่อนๆจะเดินตัวไหนครับ ผมคนละตัวไปเลยนะครับ นี่ครับ เพราะหมากเราเยอะกว่าตัวหนึ่งนะครับ ให้กินไปเลย นี่เขาแทรกกินก็เสร็จเราครับ จุดเปลี่ยนของเกมเลยครับ จบเลยนะครับ แบบนี้ ผมกดเข้าฮอตกดอย่างนี้ครับ เขาก็ยอมแพ้ไปครับ เจอกัน อี พี หน้าครับผม หมากฮอตสนุกสนุก สวัสดีครับ